บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแถวหน้าท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วย อาธโมธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควะ เอาเอาอีกอาคารเดียวอาคารอีกอาคารอยู่ หนึ่งสองสามสาธุ แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านประธานสภาสมาชิกสภา ของอำเภอสามโคกนะครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ด้านหน้า
ค่ะ
โอเคพร้อมนะ โคกเนี่ยครับสิบห้าปีนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม หรือผู้ใหญ่บ้านแห่งทองคำนะครับเพราะทุกปีเนี่ยจังหวัดเนี่ย จะถือว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับที่เรามาในครั้งนี้ผมยืนยันตรงนี้นะครับให้คำมั่นสัญญาตรงนี้ว่าผมและก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เรียกร้องเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับแต่เรียกร้องขอความเป็นธรรม ขอศักดิ์ศรีนะครับของราชสีห์สามโคกนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อได้ให้รับความเป็นธรรม ต่อไปนะครับแล้วก็พวกเรามิอาจนะครับเราคุยกันแล้วพวกเรามิอาจให้บุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช้ตำแหน่งหน้าที่นะครับ ใช้ประโยชน์ปัจจัยภายนอกนะครับเข้ามาแทรกแซง กระบวนการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ยอดเยี่ยมของจังหวัดปทุมนะครับเพื่อทำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพื่อความถูกต้องเป็นธรรมแห่งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ให้ทางปลัดจังหวัดนะคะมารับเรื่องเอ่อข้อ เอ่อขอความเป็นธรรมนะคะจากท่านกำนันสายชนผู้เฉลิมตระกูลนะคะ กำนันตำบลคลองควายก็จะรับเรื่องไปแล้วก็จะนำเรียนท่านผู้ว่านะคะรวมทั้งท่าน ประธานคณะกรรมการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะคะ ก็คือท่าน รองอดิเทพ กมลเวชนะคะ อันนี้ก็จะรีบนำเรียนท่านโดยด่วนแล้วก็จะรีบ ดำเนินการใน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 ประเด็นต่างๆนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตรับหนังสือและนำเรียนผู้บังคับบัญชาต่อไปนะคะ ท่านกำนันค่ะ
ข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ครอง ขอบคุณครับ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ครับ
จาก
จะรีบดำเนินการให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ